สาเหตุที่ทำให้เท้ามีกลิ่นที่หลายคนมองข้ามมีอะไรบ้างมาฟังกันครับ ข้อที่หนึ่งนะครับเหงื่อและความอับชื้นนั่นเองครับหลายคนนะครับมักจะใส่รองเท้าคู่เดิมถุงเท้าที่มีการระบายอากาศที่ไม่ดีบวกกับรองเท้าที่มีการระบายอากาศนะครับก็จะทำให้มีเหงื่อปริมาณมากครับก็จะทำให้เกิดการอับได้ง่าย ยิ่งทำให้กลิ่นรุนแรงเพิ่มมากขึ้นครับข้อที่สองนะครับแบคทีเรียและเชื้อรานั่นเองครับบนผิวของเรานะครับจะมีแบคทีเรียและเชื้อราครับเท้าเรานะครับก็มีเช่นเดียวกัน และเมื่อไหร่นะครับเท้าของเรานะครับมีการอับชื้นนะครับแล้วก็มีเหงื่อออกมาครับก็จะทำให้เชื้อราแล้วก็แบคทีเรียนะครับมีการเจริญเติบโตเร็วเพิ่มมากขึ้นครับและนำมาซึ่งกลิ่นที่รุนแรงในที่สุดข้อที่สามครับสุขภาพอนามัยที่ไม่ดีครับเราเองนะครับไม่มีการทำความสะอาดหรือดูแลเท้าที่ดีพอครับเท้านี่ไม่ใช่ล้างเฉพาะเท้าข้างนอกนะครับเราควรทำความสะอาดซอกนิ้วเท้าครับต่างๆด้วยครับเพราะว่าตามซอกนิ้วเท้าก็มีเหงื่อออกมาครับและเป็นที่สะสมของเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราทำให้เกิดกลิ่นได้ครับและหลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ควรที่จะซับให้แห้งตามฝ่าเท้าต่างๆให้แห้งรวมถึงซอกนิ้วเท้าด้วยนะครับข้อที่สี่ครับการใส่ถุงเท้าและรองเท้าซ้ำครับแนะนำเลยครับว่ารองเท้าเนี่ยควรจะมีมากกว่าหนึ่งคู่ครับไม่ควรใส่ซ้ำกันทุกวันควรจะสลับกันครับเพื่อให้รองเท้าคู่เดิมนะครับมีโอกาสที่จะแห้งนะครับแล้วก็ไม่เกิดการอับชื้นโดยเอาไปตากแดดนะครับส่วนถุงเท้าเองควรเปลี่ยนทุกวันไม่ควรใส่ซ้ำครับหากเราใส่ซ้ำครับกลิ่นเท้าก็มาอยู่อยู่ดีครับข้อที่ห้าครับชนิดของถุงเท้าและรองเท้าครับรองเท้าควรจะปล่อยให้มีรูระบายอากาศบ้างนะครับและถุงเท้าเนี่ยควรจะเลือกใช้เป็นผ้าฝ้ายครับเพราะถ้าหากเราใช้ถุงเท้ายาสังเคราะห์นะครับถุงเท้ายาสังเคราะห์จะมีการดูดซับเหงื่อที่ค่อนข้างเยอะครับทำให้เกิดการอับชื้นได้ง่ายและเพิ่มการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียเพิ่มมากขึ้นครับควรใช้ถุงเท้าผ้าฝ้ายครับจะเป็นการดี ข้อที่หกครับภาวะสุขภาพของเท้าบางอย่างครับแรกก็คือคนที่มีเหงื่อออกที่เท้ามากกว่าปกติครับและอย่างที่สองที่จะเจอครับก็คืออย่างเช่นคนที่เป็นโรค น้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุตอย่างนี้ครับในกลุ่มพวกนี้นะครับก็ทำให้เกิดกลิ่นเท้าได้ครับเราต้องดูด้วยว่าเท้าเรามีโรคหรือเปล่าถ้าหากมีโรคนะครับก็นำมาซึ่งกลิ่นเท้าได้ครับ